ครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้อยู่กับบ่าวลินครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมาซอยพี่น้องเอ้ย มาซอยอันนั้น ซอยพี่น้อง ซอยหยังพุ้นน่ะ หลังคามันไปพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ
อะไรโรคภัยโรคอะไร
ฮะ
อุทกภัย
วาตภัย
วาตภัย
<laughs> เห็นนะ ลมเนาะ ลมเนาะ เกิดจากลม โอ้ย อันนี้ก็หน่วยกู้ชีพก็ใส่บ็อกเซอร์เลย เพิ่นแล่นมา เพิ่นฟ้าว เพิ่นฟ้าว เพิ่นใส่บ็อกเซอร์มาเลยเด้พี่น้อง โอ้ ได้การนี่ พี่น้องเอ้ย หัวหน้าเพิ่นก็มาซอยไวไวพี่น้องเอ้ย อำเภอดงหลวง นี่เจ้าของเฮือน เพื่อรถเอ้ย เพื่อรถ
28
28 29
28 29 ก็ได้แล้ว ออนบอกบัญชี
โอ้
อะไรออนบอกผู้ 28 ก็ว่าเชื่อมเช็ดมันปะอับบอก
โอ้ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย มุนนะยะ โอ้ นี่หัวหน้าเพิ่นมารายงานแล้ว หัวหน้าเพิ่นมาเช็คแล้ว โอ้ เร็วอยู่เด้เนาะ เทศบาลบ้านเฮา
มีอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้คนละเจ้าเด้อครับ ว่างั้น โอ้
วัดกันแม่คือกัน
มุ่นอุยปุยคือกันครับ ตัวนี้ ข้างหนึ่งตัวนี้เป็นสังกะสีพี่น้อง
โอ้ วัดบ่
เบิ่งหั่นน่ะ
นี่
เออ พุ้นน่ะ เจ้าของเฮือนเพิ่นทั้งฮ้องทั้งไห้ว่าซั่น มันเป็นตาย้านเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหั่นน่ะ
พูดยกตะแกรงเลย เอาตะแกรงเลย บอกไป ได้ เราในตะแกรงนึกจะตาย ยก ยกไปสั่ง ก็ตะแกรงก็เป็นแม่ตองน่ะ พูดน่ะ ก็ตะแกรงก็ไป
หลังจากนั้นก็มาซอยเก็บกวาดกันครับพี่น้อง นี่คือชาวบ้านครับพี่น้อง
ไป
เป็นอายกล้อง นี่ครับพี่น้อง ซอยกันเนี่ย นี่มาซอย เบิ่ง ต่างร่วมแรงร่วมใจกันเนาะพี่น้อง ผมก็มาเบิ่งนำแหละ ผมก็ซอยถ่าย <laughs> บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสื่อ เป็นสื่อ นี่จักหน่อยก็ซอยคือกันดอกพี่น้อง ต่างคนก็เคาะโป่งเป่งโป่งเป่ง โอ้ เนาะพี่น้อง คนละไม้คนละมือ อยู่ดงหลวงเด้อพี่น้อง ลืมบอก ดงหลวง จังหวัดมุกดาหารเนาะพี่น้อง นี่ พูดนะ ต้องระวังครับพี่น้อง อลูซิงนี่มันคมได้ ไปหมดหลังเลยครับพี่น้อง โอ้ย บ่อยากสิเว้า บ่อยากให้เกิดกับผู้ใดครับพี่น้อง ลมแฮงๆ มื้อนี้ มาคราวเดียวครับพี่น้อง เบิ่งสายไฟขาดเบิดครับพี่น้อง เบิ่ง นี่ นี่ อู้ เป็นตาย้านเนาะ เอ้า มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปไปเรื่อยๆ ครับ ยังยาวอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ผมไปซะก่อนครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า สวัสดี สำบายดีเด้อลือ ก็เห็นไอ้เสมใส่กางเกงขาสั้นเนาะพี่น้อง <laughs>
โอ้ เจ้าของบ้านเด็ก
ก็นั่งต้นลาเลย มันไก่ย่าง
ไก่ย่าง โอ้ เกือบปอดไก่
ของปสปเนีย ไม่ต้องไม่ได้
ญาติฉลางเลยที่มอมนำเลยเก่า พุ่มเถาะเลย
โคตรเนาะ
ไก่ลวยปอกที่ตะแก กินงอก กินปลาเล็กแปด
Yang ke kipan gila.
Yang mà ta tăng huôn, kơ ta gay ăp lô dong kơ ban. Dong kơ ban, ta gay ăp lô. Ta leng ke mi yang, jai leng.
โอ้
จะปั่นได้ก็
เออ